ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
อายุ51นะฮะมีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
มีบุตรกี่คนด้วยกันครับ
2 คนค่ะ
2คนนะฮะแล้วก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่าปวดเข่าอะไรยังไงมาบ้างไหมฮะ
ก็มีสาเหตุมานะคะ4 ปีที่แล้วนี่ นั่งกับพื้นแล้วก็ลุกขึ้น ก็มีเสียงดัง
ครับ
กล็อกอยู่ในเนี่ยหัวเข่า
นั่งกับพื้น
ค่ะลุ
และอยู่ดีๆก็มีเสียงดังขึ้นมา
กขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
พอลุกขึ้นมีเสียงดังกรอบ
ค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงต่อฮะ
ก็มีสาเหตุคือเจ็บมาเรื่อยๆเจ็บมาประมาณ4
อืม
ปีคือก็หาหมอก็ไปเอ็กซเรย์
ครับ
ค่ะหมอบอกว่าเป็นข้อเสื่อมข้อเข่าเสื่อม
อาจารย์ครับปกติแล้วสุภาพสตรีวัยอย่างคุณไก่เนี่ยถือว่าเข้าสู่วัยที่จะมีอาการข้อเข่าเสื่อมหรือยังครับ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะ พออายุถึง30เนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่สร้างเพิ่มเติมแล้ว มันมีแต่ จะเสื่อมยังไม่ถึงนะยังเพิ่งอายุ16
อาจารย์ยังไม่ถึงนะฮะ
ก็
30ขึ้นไปทั้งชายและหญิง
การเสื่อมมันจะมากกว่าการสร้างละ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเสื่อมทีละนิดทีละนิดเราอาจจะไม่สังเกตเลยก็ได้นะคะ
อืม อืมฮึ
แต่มันจะเสื่อมเยอะขึ้น หลังจากวัยทองวัยที่ เราเริ่มหมดประจำเดือนแต่อันนี้เผอิญ
อั นนี้จะมีอายุกำหนดไหมฮะ
ก็มีค่ะมันก็จะเสื่อมอย่างถ้าอายุ30ขึ้นถึง45นี่มันก็จะเสื่อมไปนิดหน่อย
อืม
ประมาณสัก 10% อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอ45ขึ้นมันก็จะเสื่อมเพิ่มขึ้น
ครับ อ่าฮะ อืม
พอถึงวัยทอง เมนหมดนะคะประจำเดือนหมดมันก็จะเสื่อมเยอะขึ้นเพราะ อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับวัยของเราด้วยขึ้นอยู่กับน้ำหนักขึ้นอยู่กับอาหารการกินด้วย
ครับ เสร็จแล้วทำยังไงฮะถึงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้4-5 ปีตลอดมาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครมาบอกว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งสามารถช่วยได้
อ๋อดูรายการสุขและสวยทางทีวีนี่แหละค่ะ
ดูด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ครับเห็นผมไหมฮะ
เห็นค่ะ
ผมกับอาจารย์เสรีใครดูดีกว่าฮะ
<laughs>
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วฮะผมก็ต้องตอบอย่างนั้นแหละฮะ
อาจารย์หลอกอ่ะที่เห็นในทีวีตั้งเยอะเลยค่ะ
โอ้นี่แอบชมอาจารย์พิเชษด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ถูกต้องเลยมาถูกทางแล้วฮะ เอาได้ดูแล้วเชื่อเลยเหรอฮะผมว่าเดี๋ยวนี้มันมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆที่มันขายในโทรทัศน์เต็มไปหมดเลยนะ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อ
เพราะว่าดูเคสแรกนี่เป็นมะเร็งคนที่เป็นมะเร็งยังไม่ตรงกับเคสตัวเอง
ไม่เกี่ยวกับฉัน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ดูไปเรื่อยๆ
อืม
ดูทุกวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
ค่ะสุขและสวยเนี่ยแล้วก็มี
ทางช่องอะไรฮะ
TNN 2
แหม <laughs> นึกว่าดูช่องอื่นแหละครับแสดงว่าโกงกันนะ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วดูไม่เชื่อ
ค่ะไม่เชื่อ
ติดตามไปเรื่อยๆ
ค่ะดูไปเรื่อยๆจนมีวันหนึ่งมาเจอกับเคสตัวเอง
ใกล้เคียงกัน
เคสตัวเองเลยล่ะค่ะ
อืมอืม
เพราะว่ารู้สึกจะเป็นคุณป้าแดงอะนะคะ
ครับ
เขาขายข้าวแกงแล้วเขาก็ยืนนานมากอะไรอย่างเงี้ยยืนขายข้าวก็
อืมอืม อืม
ตรงกับเคสตัวเองแล้วก็ดูโอ้มันใช่แล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโทรมาที่เบอร์ของคุณป้า
อืม ที่ขึ้นหน้าจออ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
แล้วก็คุณป้าก็อธิบายว่ามันจริงนะขึ้นสะพานลอยเนี่ยขึ้นไม่ได้เดินไม่ได้
อืม
ต้องมีคนจูงขึ้นไปต้องมีไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ฮะ ก็ เชื่อเลยว่า
เริ่มเชื่อ
จริงนะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนเคยแนะนำอาหารเสริมยาโน่นนี่นั่นยาลูกกงลูกกลอนมีลองไหมฮะ
ก็ก่อนที่จะมาเจอบิมนี่นะคะมีคนแนะนำผลิตภัณฑ์ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นสมุนไพร
อ่าสมุนไพร
สีเหลืองแล้วมาชงกับน้ำอุ่นทาน
อ่าฮะ
ตอนนั้นยังไม่เจอกับบิมก็ทานตัวนี้มาประมาณ2 ปีพอทานตัวนั้นปุ๊บ อาการที่ปวดที่อะไรนี่หายหมดอยากจะทำงาน
ไอยาสีเหลืองๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ขยันขันแข็ง
อืมอืม
แต่ว่า
ถามเขาไหมฮะว่ามันเรียกว่าอะไร
เขาเขียนว่าสมุนไพรไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เขียนว่าสมุนไพรไทยแต่บดเป็นผง
ใช่ เป็นผงสีเหลือง
แล้วให้เรามาละลายน้ำชงดื่ม
ชงกับ ใช่ค่ะ
แล้ว ดื่มเข้าไปแล้วเป็นยังไงนะฮะขยัน
ขยันโอ้ยอยากจะทำงานทำอะไรไม่มีเหน็ดเหนื่อยไม่มีปวดไม่มีเจ็บไม่ปวด
แล้วปวดเข่าไหม ไม่เลยเหรอ
ค่ะใช่
ทานอยู่นานแค่ไหนดู
2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
ดื่มวันละกี่แก้วฮะ
ถ้าไม่เจ็บถ้าไม่ปวดเข่าอะไรนี่ก็จะไม่ทาน
ไม่ดื่ม
ค่ะ
แต่ถ้าเจ็บก็ดื่ม
เจ็บก็ดื่ม
ดื่มมา2 ปี
ใช่ติดต่อมา2 ปี
ก็ดูเหมือนจะดีนะฮะผมว่ามีคู่แข่งแล้วนะอาจารย์พิเชษฐ์
ดีค่ะ <laughs> เวลาดื่มตัวนั้นน่ะดีมาก
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายทำไมถึงเปลี่ยนใจ
ทำไมถึงเปลี่ยนใจพอดีลูกชายเขาไปเห็น อะไรสักอย่างอ่ะเขาไป search ดูในเน็ตน่ะ
อืม
บอกคุณแม่อย่าไปทานเลยตัวเนี้ยนะมันมีสารสเตียรอยด์อยู่นะ
ครับ อ๋อ
อันตรายนะแม่ถ้าแม่ทานไปนี่มันจะ ถึงแก่ความตาย
เป็นอันตรายเออเออเอางี้เดี๋ยวผมถามนิดนึงไอ้ผงสีเหลือง ชื่อก็ไม่มีบอก
ไม่มีค่ะ
อย.มีไหม
มีแต่ว่าเลขที่อย.เนี่ยมีน้อยมากเลยอ่ะ
เลขที่อย.
ไอ้ที่มันจะ
มีน้อยมาก
มีหลายๆตัวมันมีแค่ 2-3 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาว่าดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ
เออคราวหน้าติดมาให้ผมดูด้วยนะ
<laughs> ยังเก็บไว้อยู่เลยนะคะ
ยังเก็บไว้ดูนะเออครั้งหน้าติดมาดูหน่อยนะเอออ่ะสุดท้ายลูกชายเตือนว่าอันตราย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยหยุดทาน
หยุดเลยค่ะหยุดทันทีเลย
แล้วก็มาทดลอง บิม
หยุดมาปุ๊บมีอาการอื่นๆตามมาเยอะแยะเลย
เช่น
ปวดข้อนิ้วปวดเข่าที่เป็นอยู่ปวดมาก
อะไรที่ไม่เคยปวดก็ปวด
อะไรที่ไม่เคยมาก็มาเลย
อะไรที่ปวดอยู่แล้วก็ปวดอีกอ๋อน้ำหนักมาอีก
น้ำหนักก็มา ค่ะ น้ำหนักก็มาหลังจาก ที่
อืมหยุดดื่ม
ทาน
อืม
ตัวสีเหลืองอะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อาจารย์พอจะสันนิษฐานได้ไหมฮะว่ามันเป็นอะไร เอ๊ะผมถามคำถามยากไปป่ะฮะ
ก็เป็นผลจากสเตียรอยด์นะคะ
อืม
สเตียรอยด์นี่มันทำให้เกิดการบวมน้ำแล้วก็มันจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็จะอ้วนเฉพาะส่วนกลาง
อืม
คืออ้วนเฉพาะส่วนลำตัว
ส่วนลำตัว
ค่ะ
แต่แขนขาจะรีบ
อันนี้ยังทานไม่นานพอ
อ๋อ
<laughs> ถ้านานพอมันจะไปทำให้โปรตีนเนี่ยสลายกล้ามเนื้อสลาย
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นแขนขาก็จะลีบลงนะฮะ
ก็แสดงว่าที่ลูกชายสันนิษฐานเนี่ยถูกต้อง
ค่ะคิดว่างั้นเหรอฮะ
โอ้ช่วยชีวิตเอาไว้เลยนะฮะ
ค่ะหยุดกระทันหันเลยไม่ทานอีกเลย
ไม่เอาเลยอ่ะสุดท้ายพอได้รู้จักกับ
ไม่เอาละ บิม
บิม
ค่ะ
เริ่มทานสีอะไรฮะ
สีชมพูค่ะ
วันละ
วันละ4แคปซูล
สีแคปซูลคือเช้าสอง
ค่ะ เช้า 2 ก่อนนอน2
ก่อนนอนสอง
ค่ะ
ทานแล้วรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ทานแล้วอาทิตย์แรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทานไปหนึ่งอาทิตย์ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
นึกด่าอาจารย์ในใจไหมฮะ
<laughs> ไม่ค่ะ
เอ้าทำไมฮะ
ไม่ด่า เพราะอาทิตย์ที่2รู้สึกตัวเองเข่าบวมมาก เดินไม่ได้อยู่ 2-3 วันค่ะ
รู้สึกว่าบวมมาก หลังจากที่ทานไปแล้วหนึ่งสัปดาห์
1 สัปดาห์ไม่มีผลอะไร
หนึ่งสัปดาห์ไม่มีผลอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ไอสัปดาห์ที่สองนี่ไปหกล้มไปสะดุดหรือ
ไม่ค่ะไม่ก็ยืน
ก็ใช้ชีวิตปกติ
ปกติก็ยืนขายของเหมือนเดิมค่ะอยู่ๆเข่าก็บวมมาที่ที่2นะคะ
อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นทำไงฮะ
ก็ทำไงล่ะเดินไม่ไหวก็หยุดขายของก็กลับไปหาหมอกระดูกไปเล่าอาการให้เขาฟังว่ามันอักเสบแต่ไม่ได้บอกว่าทานอะไร เขาก็ฉีดยามาให้แล้วยามาทานแล้วรุ่งขึ้นก็เดินได้อีก
อืม งั้นต้องหันมาถามอาจารย์พิเชษฐ์แล้วล่ะครับ ทานบิมไปต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่อง
ต่อเนื่องค่ะ
สัปดาห์แรกนี้ต่อเนื่องเลยคือเช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนหนึ่งสัปดาห์
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นพอขึ้นต้นสัปดาห์ที่สองเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงมีอาการบวม
ครับ ก่อนอื่นทั้งหมดหยุดผงสีเหลือง แล้วก็มาทานของเราเลย
ใช่ค่ะ
ชัดเจน
อ๋อ
นะครับ มันเป็นผลของสเตียรอยด์ซึ่งมันค่อยๆเสื่อมไปนะฮะ
ครับ
ผลสเตียรอยด์มันจะยังมีต่อเนื่อง
อืม
เรื่อยๆครับพอหยุดปุ๊บ
ในโลหิตนะฮะ
ไอการกดอาการปวดทั้งหลายแหล่ของสเตียรอยด์มันหมด ของเรามันฤทธิ์ของเราไม่แรงเท่ากับสเตียรอยด์หรอกนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
เรากำลังสู้กับการลดลงของฤทธิ์สเตียรอยด์ไม่ไหว นะครับพอเราใช้สเตียรอยด์เพื่อจะควบคุมอาการปวดของเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เมื่อเราหยุดใช้ปุ๊บอาการปวดมันจะกลับมานะครับอยู่แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้อย่างอื่นหรือไม่อาการปวดนั้นมันก็จะเกิดขึ้นนะครับก็เพียงแต่ว่าของเราก็เข้าไปแทรกอยู่ในจังหวะนั้นพอดี
อืม
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่า ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนั้นสีอะไรนะ
ชมพู
ชมพูค่ะทานสีชมพู
สีชมพู ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทำให้เกิดอาการปวดเกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าไอ้สีชมพูเนี่ยมันกำลังไปสร้างการปวดตรงนั้น แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เราไปสู้ฤทธิ์ที่มันเหลือของสเตียรอยด์เนี่ยไม่ไหวครับ
อืม
ค่ะค่ะ
อืมอ่ะหลังจากนั้นทานไปสัปดาห์ที่สอง
สัปดาห์ที่สอง
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ที่บวมนี่แหละค่ะ
พอบวมไปหาหมอฉีดยาหาย
กลับมาก็มาหาคุณแพรพันธ์ว่าทำไมหนูทานแล้วทำไมเดินไม่ได้ล่ะเข่าบวมอย่างนี้
อ่า อ่า
พอดี คุณแพรพันธ์แนะนำให้ทานน้ำมังคุด
ครับ
ค่ะก็เอาน้ำมังคุดไปทาน6 ซองก็หยุดบิมสีชมพูไว้ ทานน้ำมังคุด
อืม
ค่ะแล้วอาการก็ดีขึ้นแล้วก็มาทานต่อทานสีชมพูต่อ
อืม
จากน้ำมังคุด
อืมฮึ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็
ทานมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
ทานมาเรื่อยเลย นี่ทานมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็ทานตั้งแต่ต้นเดือนกุมภามานะฮะ
ต้นเดือนกุมภามานี่พฤษภา
ต้นเดือนกุมภา
ก็ร่วม3 เดือนแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอาการ
ไม่มีอาการอะไร เราไม่รู้ว่า
ยังกลับมาบวมอีกไหม
หะ ไม่บวมค่ะ
บวมแล้วไม่บวมอีกแล้ว
ไม่บวมแล้ว <laughs> ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บ ไม่ปวด
ไม่ปวด
ยืนขายของได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ
เอออาจารย์ครับสองเรื่องที่จะขออนุญาตเรียนถามน้ำมังคุดเข้าไปช่วยทำอะไรหลังจากที่มันมีอาการปวดบวมขึ้นครั้งแรก
ครับ
สองก็คือ ทานมาแล้ว3 เดือนแล้วอันนี้ถือว่าหายหรือยัง
โอเคคำตอบแรกน้ำมังคุด ทานเข้าไปแล้วมันก็จะไป ทำให้เม็ดเลือดขาว ที่เราเรียกว่า T helper 1 มีมากกว่า
ครับ
T helper 2 จริงๆมันลดลงไปทั้งคู่แต่ว่า
ครับ
T helper 2 มันลดลงมากกว่า
อือหือ
นั่นประการแรกนะครับเพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้อาการแพ้ภูมิตัวเองมันจะลดลงไปส่วนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่า interleukin 17 ซึ่งเป็นส่วนที่สร้างโดยเม็ดเลือดขาว TH17 มันก็จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไอ interleukin 17 เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการ คนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้น
อืม
เมื่อมันลดลงอาการ แพ้ภูมิตัวเองก็ลดลง
ครับ
ทีนี้ข้อเข่าอักเสบเนี่ยก็คืออาการแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาการก็ดีขึ้นจากน้ำมังคุดนะครับ
อืม ครับ
จากการที่มีเม็ดเลือดขาวชนิดที่1 มี มากกว่าชนิดที่2เพราะฉะนั้นลดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิโดยที่ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปลด TH17 เม็ดเลือดขาวชนิดตัวที่ 17 นะซึ่งลดการหลั่ง
ครับ
interleukin
interleukin
17 เพราะอาการอักเสบมันก็จะลดความรุนแรงลงทันที
อืม
ด้วยสาเหตุตรงนี้อาการอักเสบก็จะดีขึ้นนะ
ครับ
ทีนี้ คำถามต่อมาก็คือว่า อะไร
จากตอนนี้ไปอาการถือว่าหายแล้ว
อาการจะหายไหม นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเรามีการใช้ต่อเนื่อง
ครับ
สักอาทิตย์ที่4อาทิตย์ที่5แคปซูล สีชมพูของเรา
ครับ
จะประกอบด้วยส่วนประกอบ5ตัว ซึ่งแต่ละตัวนั้นมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระดูกอ่อน
อืม
นะครับมันมีข้อมูลชัดเจนยืนยันตรงนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นกระดูกอ่อนเกิดขึ้นอาการปวดมันก็จะหายไปเพราะกระดูกมันไม่ขัดกันแล้วมีอะไรมากันไว้นะครับเหมือนกับมีจาระบีนะครับมัน
อืม
เพราะกระดูกสองท่อนที่มันขัดกันเนี่ยเดิมทีมันเคยมีกระดูกอ่อนมาขวางไว้นะทำให้มีก็ไม่มีการปวด
ครับ
พอมันหายไปแล้วก็ปวดใช่ไหมครับแต่ต
คือที่เขาบอกว่าเสื่อมก็คือเสื่อมแถวแถวนี้แหละถูกไหมฮะอาจารย์
อนนี้ได้มีการสร้างเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
เออ
ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลยืนยันจาก ทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ซึ่งมีผลชัดเจนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า แล้วมันจะหายไปไหม ขณะนี้เราเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อยแล้ว อาการเสื่อมมันก็จะมีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
cartilage หรือคอลลาเจนซึ่งเป็นส่วนที่มันมีการสร้างมีการเสื่อมตลอดเวลาพอโดย35มันก็จะมีการเสื่อมมากกว่าการสร้าง
อืม
มวลกระดูกของเรามันก็จะน้อยลงอะไรก็ตามที่เราเคยมีมันก็พร่องลงพร่องลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราหยุดการเสื่อมไม่ได้เราก็ต้องพยายามเสริม นะเสริมโดยการที่ใช้แคปซูลเนี่ยไปช่วยสร้างนะครับถามว่าใช้แคปซูลต่อเนื่องตลอดไปได้ไหมได้นะครับแต่ว่าไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้ตลอดชีวิตโดยเฉพาะยิ่งแคปซูลสีชมพูถ้าหากว่าใช้แล้วดีขึ้น
ครับ อืม ครับ
ถอยออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ไปใช้แคปซูลตัวสีเขียว
อืม
มาถึงมันจะทำไม่ทำให้การปวดแล้วแต่มันจะสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ก็ตอนนี้ปรับสูตรหรือยังครับคุณไก่
ทานสีเขียวแล้วค่ะ
อ่าแหมแสดงว่าคนแนะนำเนี่ยรู้จริงนะฮะ <laughs> แล้วทุกวันนี้นี่เป็นยังไงบ้างฮะเข่าเคิลทำงานได้ปกติเลย
ปกติเลยค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บขึ้นมัน
มีวนเวียนกลับไปหาคุณหมอให้เอ็กซเรย์หรือว่าตรวจ
ไม่ไปเลยค่ะไม่ไปเลยค่ะ <laughs> ไม่ไปแล้วค่ะ
เออทำไมไม่อยากไม่มีพอหายทุกคนไม่อยากกลับไปหาหมอเลยนะฮะ
ไม่ไปแล้วโอ้โหทรมาน
ไม่คิดอยากจะลองกลับไปเช็คดูหน่อยเหรอฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสุขภาพดีขึ้นเยอะแล้วไม่ไปแล้วค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย
เยอะเลยค่ะขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้ตอนนั้นที่เป็นอ่ะ
ตอนเป็นก็ขึ้นบันไดไม่ได้เออ
ใช่ค่ะใส่กางเกงก็ต้องขาที่ดีต้องตั้งหลักไว้ก่อนแล้วก็เอามือช่วยยกใส่ขานึงอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
อ๋อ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 
ใช่ค่ะ
ไม่ลูกชายไม่ทักเหรอฮะแม่มีสเตียรอยด์เปล่า
อ๋อพูดถึงแอปบิมเนี่ยเหรอ
อ่า
ไม่ฮะเพราะเขาก็ดูด้วยกันนะฮะ
อ๋อเขาก็ศึกษามาด้วยกันอืมอืมอืมเอาละขอบคุณมากครับคุณไก่ครับเอาละ
ใช่ค่ะดูด้วยกัน ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ